ข้อยฮักเจ้าเด้อแม่ ดูแลเจ้าของแน่เด้อ ถึงแม้นไม่ค่อยได้เจอ จดจำเสมอพระคุณล้นปรี ยามท้อยามพอปัญหา คิดฮอดหน้าแม่แห่งใจก็มี ยามพอของกินแนวแซ่บ อยากให้แม่กินนำอีหลี ลูกคนนี้ฮักคิดฮอดอีแม่เสมอ ลูกคนนี้ฮักคิดฮอดอีแม่เสมอ